วันนี้เรามาเช็คพลังงานโดยรวมของคุณว่าเมื่อคุณออกจากความสัมพันธ์ของเขาคนนั้น เขาจะรู้สึกอย่างไร เขาจะตามคุณไหม เรามาดูกันนะทุกคน เมื่อคุณออกจากความสัมพันธ์จากเขาคนนั้น เขาจะมีความรู้สึกอย่างไร เขาจะตามคุณไหม เขาจะมาง้อคุณไหม ตามมาให้พลังงานไพ่ช่วยดูทีนะ เมื่อคุณออกจากความสัมพันธ์กับเขาคนนั้น เขาจะมีความรู้สึกอย่างไรกับคุณนะ เรามาดูกันนะ เมื่อคุณออกจากความสัมพันธ์กับเขาคนนั้นนะทุกคน ว่าเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรกับคุณนะ เขาจะตามคุณไหม สามใบก่อนนะ เขาจะมีความรู้สึกคิดถึงคุณไหมเมื่อคุณออกจากความสัมพันธ์กับเขาคนนั้น โอ้โห ใต้สำรับสองถ้วย กรกฎพิจิกมีน ความรักของคุณทั้งสองยังมีต่อกันเลยนะเนี่ย โอ้โห ความรักของคุณที่เคยมีต่อกันอย่าง มีความสุขสมบูรณ์ที่สุดนะ ความรักสองถ้วยของ เรามาดูซิ ที่หนึ่ง เขาจะมามอบความรักให้กับคุณนะ Nine of Cups เขายังมีความรักต่อคุณนะ ถึงคุณออกจาก ความสัมพันธ์เขา เห็นไหม เขายังมีความคิดถึงคุณอยู่นะ Queen of Pentacles ความคิดความกังวลต่างๆนานา เขายังคิดถึงคุณ เขาจะมาหาคุณด้วย บางทีบาง คนนะ ใบที่สามเขาจะมา สามถ้วย ความรักที่เขามีต่อคุณนะ เขาไม่เคยลืมคุณ เขาไม่เคยทิ้งคุณนะ เขาพร้อมที่จะมาหาคุณ เขาพร้อมที่จะ มีความ รักกับคุณนะสามถ้วย พร้อมจะมีการเฉลิมฉลองด้วยกันนะ ทุกสิ่งทุกอย่าง เขาจะรักคุณนะ เขายังรักคุณ เขาไม่ลืมคุณนะ ยินดีด้วยนะ กรกฎพิจิกมีน